นอกวงการ kpop ก็ยังจึงสะอึงโลกลิซ่า blackpink ติดอันดับ1ใน 33 บุคคลที่มีสไตล์ดีที่สุดแห่งปี 2025 จาก The New York Times นะคะ สื่อทั่วโลกต่างก็จับตา ยืนหนึ่งนอกเกาหลีใต้ ยืนหนึ่งนอก kpop สำหรับลิซ่า lalisamanobal ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นปีทองของน้องลิซ่าเป็นอย่างมากเลยอย่างแท้จริงนะคะ ล่าสุดจากสื่อยักษ์ใหญ่ก็ระดับโลกเลยค่ะ The New York Times ยกให้ลิซ่าเป็นหนึ่งใน 33 บุคคลที่มีสไตลิสต์ที่ดีที่สุดแห่งปีค่ะ โดยลิซ่าเองนะคะก็คัดเลือกโดยทีมแฟชั่นที่ New York Times เองว่าทำไมลิซ่าถึงติดโผเพราะว่าลิซ่านั้นมีสไตล์เป็นของตนเองค่ะ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเรื่องเสื้อผ้า ทางด้านการแสดงตัวตนก็ชัดเจน ผ่านภาพลักษณ์ทัศนคติ แล้วก็พลังของลิซ่าบนเวทีเองค่ะ รวมถึงการใช้ชีวิตจริงของเธอ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่อ่อนไม่ซ้ำใคร และลุคของลิซ่านั้น ก็สามารถเปลี่ยนไปตามในแต่ละงานในแต่ละลุคกับความกล้าที่จะแตกต่าง มีความเท่ แฟชั่นสาย street ลุคหวาน ลุค glam หรือเซ็กซี่ ลิซ่าก็สามารถทำได้หมด แบบไม่หลุดคาแรคเตอร์ค่ะ ด้วยอิทธิพลดังระดับโลกสายแฟชั่นจากทั่วมุมโลกค่ะ สื่อต่างทุกประเทศต่างก็จับตามองทุกการปรากฏตัวของลิซ่า จากการขยายผลงานนอก kpop ลิซ่าเองก็กำลังใช้แววในผลงานด้านการแสดงฮอลลีวูดรวมถึงแฟชั่น แบรนด์ระดับโลกต่างก็ต้องการตัว ก็แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของเธอนั้นแบบไม่มีขีดจำกัด